นะครับสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับโอเคครับน้องชายส่งกีตาร์มาแล้วโอ้โหกล่องใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ครับใครซื้อของกับผมนะครับก็จะเห็นวิธีการแกะนะครับวิธีการแกะวิธีการแพ็คอะไรอย่างนี้ให้ดูนะครับอันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับให้ดูรอยได้เลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนี่ให้ดูฝั่งนี้ด้วย
F I N
นี่นะครับใครที่ซื้อของกับผมจะต้องชัดเจนแบบนี้นะครับนี่เลยผมให้ดูเลยเนาะ นี่เลยครับให้ดูแบบชัดเจนนี่เดี๋ยวแกะพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ห่อมาค่อนข้างใหญ่เลย นะ
เบอร์
นะครับพอดีของเพิ่งถึงนะครับของเพิ่งถึงแล้วผมก็เพิ่งมาด้วยนะครับก็เลยเพิ่งได้แกะนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับใครที่จะส่งมาเทสส่งมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะมีวิดีโอแบบนี้ให้ดู โอ้โหดู คือยัดมาดีมากๆไม่รู้กระป๋องน้ำกระป๋องอะไรคือเยอะมากๆเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
สระไอเนี่ยเราก็เติมไอ เออสระไอ
นี่ครับ
อะไร
โอเคมาแล้วนะครับ
น้ำอะไร
โอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เอา
กรีดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วจะค่อยๆกรีดนะครับค่อยๆกรีด
ใช่ไหม
ค่อยๆกรีดค่อยๆดึงออก นี่แหละครับนี่คือความจริงใจของร้านJUMBOH GUITAR FIREนะเพราะนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะครับขอให้คุณมีของนะครับ คือถ้าคุณมีของเราซื้อเรารับซื้ออยู่แล้วไม่ต้องห่วงขอให้คุณมีของดีนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตวางตรงนี้นิดนึงเนาะจะได้แบบว่าถนัดรวดเร็วเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาว นะครับขอให้ของคุณดีมีของจริงคุณส่งมาได้เลยครับเราเป็นแอดมินกลุ่มนะครับแล้วก็มีเพจมีหน้าร้านมีคลิปวิดีโอการแกะแบบนี้คุณไม่ต้องห่วงครับเราไม่โกงคุณหรอกนะเอ้ยนะ มาไหม ต้องค่อยๆแกะเพราะว่าสายมันคม เดี๋ยวสายจะเข้ามือนะครับโอเคอันนี้แกะส่วนหัวมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมให้ดูเลยเห็นไหม นะครับ ตอนนี้แกะส่วนตัวบ้าง นี่เลย เดี๋ยวเอารีโมทไปเปิดแอร์นะ ร้อนร้อนช่วงนี้อากาศร้อน
นะ
นี่ขนาดฝนตกเนี่ย ผมคนขี้ร้อนนะฮะโอเค
ฟังก่อน
มา กีตาร์จริงๆแล้วไม่เป็นห่วงเรื่องอะไรเป็นห่วงเรื่องคออย่างเดียวนะครับคือไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ save กันได้อยู่แล้วแต่เป็นห่วงว่าเรื่องคอ จะมีการร้าวการแตกหักหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เราต้องแบบว่าต้องดูดีๆเห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้ไม่มีร้าวไม่มีแตกหักครับผมใช้ได้แล้วก็ตรงนี้ ปกติใช้ได้โอเคถือว่าสอบผ่านนะสภาพก็ถือว่า คุยกันแล้วเบื้องต้นเนาะ สภาพถือว่าคุยกันแล้วนะครับ ปิกอัพ นะครับก็ ถือว่าใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องตรวจสอบดูทีเนาะ ว่ายังไงอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะ โอเคนี่แหละครับนี่คือร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนะไม่ต้องห่วงใครที่ ซื้อของกับผมนะครับก็จะเห็นวิดีโอการรีวิวการแพ็คของการแกะนี่ให้ดูของเลย นี่ครับเราไลฟ์สดกันทุกวันแบบนี้นะครับ นี่เลยครับนะนี่คือความจริงใจของร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE ใครอยากจะซื้อของซื้อขายนะครับกับคนที่จริงใจแบบนี้นะครับวันนี้คุณซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณอยากได้ความจริงใจและความอุ่นใจและความบอกว่า ไว้วางใจคือคุณโอนเงินแล้วคุณนอนหลับอ่ะอันนั้นคือดีที่สุดนะสำหรับผมเนี่ยอย่างผมจะซื้อของอย่างผมจะซื้อกีตาร์ตัวละแสน ผมต้องซื้อกับร้านที่เขาเรียกว่ามีหน้าร้านมีเครดิตนะครับแล้วก็มีวิดีโอหรือว่ามีโปรไฟล์ให้เราดูถูกไหมเหมือนกันนะครับเหมือนกันการซื้อของวันเนี้ย ถ้าเขาไม่มีโปรไฟล์ไม่มีอะไรคุณกล้าโอนไหมเงิน100,000ถูกไหมไม่มีใครกล้าโอน แต่วันนี้นะครับนะมันเหนือกับคำว่าเครดิตเหล่านั้นอีกว่าอะไร นี่เขาส่งมาให้เลยส่งมาก่อนเลยเห็นไหมครับ อันนี้ส่งมาแลกเทิร์นนะครับของผมยังไม่ได้ส่งเลยเห็นไหมนี่นะครับนี่คือการแลกเทิร์นนะคุณส่งมาได้เลยนะครับส่งมาของถึงนะครับค่อยโอนส่วนต่างหรือจะคุยแล้วแต่จะคุยกันคือคุณจะโอนส่วนต่างมามัดจำอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วพอของถึงเสร็จปุ๊บอ่ะในวันรุ่งขึ้นปุ๊บผมก็จะส่งของผมให้ทันทีนะครับนี่คือเครดิตของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับใครยังไม่รู้จักรู้จักกันเลยนะครับนะคนนี้จริงใจแน่นอนครับผมนะนี่ถ่ายให้ดูขนาดนี้เห็นไหมครับถ้าสมมติ มันแตกร้าวหักอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้มีคลิปวิดีโอแบบนี้ยืนยันนะครับเห็นไหมครับว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้ทำหักนะเห็นไหม แกะมาจากกล่องถูกไหมครับพี่ไม่ได้ทำหักนะครับเกิดจากการขนส่งเราจะได้เอาคลิปวิดีโอเนี้ยไปให้ทางขนส่งดูแล้วก็เคลมค่าเสียหายกันไปเท่าไหร่ยังไงก็ว่ากันไปเนาะ ยิ่งถ้าซื้อมือหนึ่งนะยิ่งเขาเรียกว่าอะไรมีใบเสร็จของสินค้านะครับก็เกือบจะได้ตามราคานั้นเลยนะเท่าที่ผมรู้มาแต่ผมไม่เคยเคลมหรอกนะคือเรื่องของการแพ็คเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าต้องระมัดระวังเนาะต้องมืออาชีพด้วยนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะซื้อของก็ ดูกันดีๆดูโปรไฟล์ดูเครดิตเช็คเครดิตก่อนอย่าเพิ่งโอนช่วงนี้โจรเยอะมากเยอะยิ่งกว่ายุงอีกนะครับนะหรือว่าใครไม่อยากจะเช็คเครดิตแล้วมั่นใจร้านพี่โบก็สั่งได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็เช่นการสั่งได้เลยสวยๆแบบนี้นะครับมาใหม่เดี๋ยว set up ก่อน set up แล้วก็รีวิวก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยผมบอกอย่างคือถ้าของมาแบบนี้ แล้วผมจะถ่ายรูปลงขายเลยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เราทำไม่ได้จริงๆ แต่เราไม่ทำไม่ได้คือเราต้อง set up แล้วรีวิวก่อนว่ามันปกติ ว่าเราชอบก่อนนะครับเอาเป็นว่าต้องให้ผมประทับใจก่อนแล้วผมค่อยลงขาย เพราะนั้นกีตาร์คุณจะสังเกตดูเลยกีตาร์หรือเอฟเฟกต์ก็แล้วแต่จะมีรีวิวทุกตัว เพราะว่าถ้าตัวไหนไม่มีรีวิวผมไม่ลงขายแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ชอบเลยอ่ะเราเป็นมือโซโล่เราเป็นนักกีตาร์หรือเป็นคนประกวดกีตาร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะผ่านเวทีมาก็หลายเรายังไม่ชอบอ่ะแล้วเราจะไปส่งต่อคนอื่นมันก็ไม่ใช่ถูกไหม เขาเรียกว่าความรักและความชอบโดยส่วนตัวนะครับนี่นะครับนี่คือความจริงใจความซื่อสัตย์ของร้านนี้เลยนะครับนะวันนี้ใครไม่รู้จักต้องรู้จักแล้วนะครับนะซื้อใครซื้อได้นะแต่ถ้าซื้อความจริงใจและอุ่นใจต้องซื้อกับร้านนี้เท่านั้นเลยนะครับอ่ะโอเค จัดไปครับผม